Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆครับ จากร้านกอไก่นะครับเจ๊แตน หรือกำนันเต้นะครับ ลูกเจ๊แตน ขอบคุณมากครับกับเสื้อสวยๆครับ
ทุ่งหญ้าวาฮาร่า นี่นะครับอาเล็กลิ้นสากครับ ทีเด็ดแล้วตัวเนี้ย ว่าไงน้องนุ่นนะนุ่นหวานเจี๊ยบ สุดยอดปะ ประสบการณ์วันนี้มีปลาไหม
อ๋อดูหนังเอ็กอยู่ครับ
โอ้ยจะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ดูฮีแล้วไม่กินตลอด ไอ้เจ้านุ่นหวานเจี๊ยบปะได้ปะเนี่ยกัดน้องปะ นี่ ดูผมหน้าดูแมทก็เลยโอ้ยภาพบับมีเขี้ยวด้วยอ่ะ นี่เหี้ย กัดได้กัดดีจริง นี่นะครับนี่กบยางออสเพชรบุรี ไซส์กำลังสวยไซส์โลนะ ผมว่าถ้าพร้อมนี่เป็นโล ถ้าอ้วนนี่เป็นโล นี่ครับปลาช่อน นี่นะ กบออสเพชรบุรีนะครับ นี่ บิ๊กอายนะตัวนี้ มันตัวนี้ไซส์ก็สวยอยู่ครับนี่นะ ตกเขื่อนนะ เบื่อแล้วนะครับข้างทางหายากมากปลาผม <laughs> ตัวนี้แหละเนี่ยทีเด็ด ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยางออสเพชรบุรีครับฝากไว้ด้วยกับ บิ๊กอายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ปลาช่อนไซส์สวยนะปลาช่อนเขื่อนนะครับ กบอดเพชรบุรีนะครับบิ๊กอาย นี่ตีไงก็แดกฝากผลงานไปด้วยนะครับ แล้วติดตามรับชมมาได้นะครับ
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัน ฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มัน
นะครับได้นะครับกบนะ นี่ สีเขียว สีเขียวเหี้ยสีส้ม ตัด นี่นะครับ เนาะ สีส้มนะนี่ บิ๊กอายนะครับ วัดเพชรบุรีนะ บิ๊กอายสีส้มนะครับ สวยๆนะบิ๊กอายดูตาโตๆเลย กดทุกไม้บอกเลยว่า มาซ้ำต่อครับ ผลงานด้วยนะครับกบวัดเพชรบุรีนะครับบิ๊กไอ นี่อะไรแล้ว นี่นะครับ กบยางอันบุรีนะ นี่ กัดตกมาจริงๆเลยปลาเขื่อนใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โห ดูติดอาย ผลงานปลาเขื่อนวันนี้เพียบบอกเลยว่าคลิปเต็ม ฝากไว้ด้วยนะครับ ออสเพชรบุรีครับ กบยาง โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยยังไม่ขึ้นน้ำเลยชิบหายกัดจุนะ ช่อนไปตัวแล้วไปเล็ก
โอ้โหตามโอ้โห ไม่สวบครับตามครับตามก็เป็นคลื่นเลย ไอ้มานี่ดิ เนี่ยยันตี ขึ้นตรงนี้เยอะ นะไอ้ไม่กล้ามาแย่งครับกลัวผมไม่มีผลงาน เดี๋ยวผมได้ไปตวงเดี๋ยวเอาอีก เดี๋ยวเราปั่นก็หน่อยโอ้ยปั่นเร็วมีโอกาสกว่าครับนั่นนะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเป็นไงล่ะครับ ปั่นเร็วมีโอกาสปั่นช้าปลาไม่เอา น่าจะไซส์โล โลนิดนิดโลขีโลสอง ลูกปลาครับ ลูกปลาทำตังครับ เอาเรื่อยๆครับ นี่ครับยกโชว์เลย คันผมเด็ดนะ คันละ200สู้คันละพันไม่ได้หรอก200ปลาก็ได้ครับ ของครับเดี๋ยวชมต่อนะ
เอาไงเอาไง หลุดแล้วน่ะ ไปละ
มาใกล้ๆดิ เฮ้ย จะหลุดแล้วไอ้
สูงไหมไม่เป็นไร เออ
สายนี้งั้นเลยเว้ยตรงเนี้ย
ทำเลยทำเลยทำเลย โอ้ย ไหนนะอเล็ก ว้าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกผมด้วยนะครับ IceLand ฟิชชิ่ง ครับ ผมขอสัก 100 ซับนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมหน่อยนะครับ เข้ามาดูอย่างเดียวไม่กดติดตามผมเลย ขอบคุณครับ